สวัสดีครับท่านฟังครับสวัสดีกับผมดรชาลอนะครับในช่วงของการคุยกับผมดรชาลอนะครับในช่วงของเย็นๆวันนี้เปลี่ยน แว่นตาใหม่นะฮะหลังจากที่ แว่นตาเดิมนั้นร่วง <laughs> พอร่วงนั้นเป็นรอย นะก็เลยมีการเขา เขาเปลี่ยนแว่นตาใหม่ บุคลิกใหม่กันแล้วกัน วันนี้มาคุยเรื่องของประเด็นเรื่องของการเมืองระหว่างประเทศนะฮะมีสถานการณ์ที่น่าสนใจก็คือเรื่องของ ประเทศที่เป็นลูกหนี้กับจีนนั้น มีข้อมูลที่น่าสนใจว่า นะ ประเทศยากจนเนี่ย ติดหนี้ประเทศจีนเนี่ยค่อนข้างที่จะเรียกว่า ภาษาลูกทุ่งเรียกว่าบานเบิก <laughs> โดยประเทศที่ครองแชมป์มากที่สุดคือประเทศลาว และก็ ประเทศไทยก็ ติดโผเช่นเดียวกัน นะฮะ แน่นอนท่านผู้ฟังครับ ต้องยอมรับว่าประเทศที่กู้เงิน จากประเทศจีนนั้นคือประเทศที่ผู้นำ ของประเทศนั้นมีปัญหา มีปัญหาในที่นี้หมายถึงว่าไม่ได้รับการยอมรับ จากทางด้านของฝั่งยุโรปหรืออเมริกา หรือฝั่งธนาคารธนาคารโลก ก็เลยมีการต้องไปใช้บริการกับเงินกู้ ของประเทศจีน สอดคล้องกับประเทศจีนนั้นมีโครงการเส้นทางสายไหม นะก็เลยจำเป็นจะต้องมีการปล่อยเงินกู้ให้กับประเทศ ที่ยากจนและ เส้นทางสายไหมนั้น จะลากผ่าน หรือมีเส้นทางนั้นผ่านประเทศนั้นๆ เพื่อ ให้ประเทศนั้นกู้ยืมเงินและนำเงินเหล่านั้นเนี่ยมาสร้างโครงสร้างพื้นฐาน ผลพวงที่ตามมาก็คือว่า นะครับประเทศที่กู้เงินเหล่านั้นนะฮะยากจนเหล่านั้นก็มี เรียกว่าหนี้ซ่อนเร้นเนี่ยมากกว่า สามจุดแปดห้า แสนล้านเหรียญสหรัฐ นี่คือข้อมูลผลการวิจัยของ เอ ไอ ดี Data ในอเมริกา นะครับก็มีการสำรวจแล้วก็พบว่า โครงการเส้นทางสายไหมแห่งศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ของประเทศจีนที่มีการผลักดัน โดย ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงของจีนนั้น ทำให้ประเทศยากจนต้องแบกรับ หนี้ ซ่อนเร้นสูงถึง สามแสนแปดหมื่นห้าพัน ล้านเหรียญสหรัฐ และ กว่าหนึ่งในสามของโครงการทั้งหมด หนึ่งหมื่นสามพันเจ็ดร้อย ใครๆครับ หนึ่งหมื่นสามพันสี่ร้อยยี่สิบเจ็ด โครงการต้องเผชิญกับการคอร์รัปชัน และก็มีการประท้วง จากประชาชนในประเทศนั้นๆ เช่นเดียวกัน นี่ข้อมูลจากอเมริกานะฮะอย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งปักใจเชื่อเพราะว่า บางคนบอกโอ้ข้อมูลจากอเมริกาเนี่ยอาจจะเป็นการดิสเครดิตจีนก็ได้นะ ฟังหูไว้หูหาข้อมูลมา อ่าเชื่อมต่อได้ ทีนี้ท่านผู้ฟังครับ ตั้งแต่มีการเปิดโครงการ Belt and Road Initiative เมื่อปี สองพันสิบสาม จีนได้ไปลงทุนในการสร้างถนนสร้างสะพานท่าเรือและโรงพยาบาล รวมมูลค่าทั้งสิ้นนะครับ แปดแสน กว่าล้านเหรียญสหรัฐใน หนึ่งร้อยหกสิบสาม ประเทศ รวมทั้งประเทศในแอฟริกาและเอเชียรวมถึงประเทศไทยด้วย นะไทยก็อยู่ในโผใน list เช่นเดียวกันนะฮะ ทางด้านของ แบรด พาร์ทซึ่งเป็นประธานบริหาร เอ ไอ ดี Data ก็ได้มีการเปิดเผยข้อมูลกับ เอ เอฟ พี เนี่ยฮะว่า จากข้อมูลทั้งฝั่งครับเกือบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยของเงินก้อนดังกล่าวเนี่ย ถูกปล่อยกู้ไปยังธนาคารของรัฐหรือกิจการร่วมค้าระหว่างธุรกิจของจีน และหุ้นส่วนในท้องถิ่นในประเทศที่ เป็นหนี้กับประเทศจีนก้อนใหญ่ อยู่แล้วพูดง่ายๆก็คือว่าการปล่อยเงินกู้เนี่ยของประเทศจีนนั้นอยู่ในรูปแบบของธนาคารของรัฐหรือ รัฐวิสาหกิจของจีน โดยไปร่วมหุ้นกับ นะ หุ้นส่วน ในประเทศท้องถิ่นนั้นๆซึ่งเป็นหนี้ ก้อนใหญ่จากประเทศจีนอยู่แล้ว พูดง่ายๆก็คือหาช่องทางเข้าจนได้ <laughs> และเมื่อรัฐบาลในประเทศยากจนหลายประเทศไม่สามารถกู้เงินเพิ่ม ได้อีก จีนจึงหาทางเลี่ยงการรายงานหนี้ไปยังระบบ และก็รายงานหนี้ของ ธนาคารโลก ด้วยการปล่อยเงินกู้ ปล่อยเงินกู้ยืมโดยให้บริษัทเอกชนในประเทศที่ยากจน และ ประเทศรายได้ปานกลางเหล่านี้ ต้องใช้นิติบุคคลเฉพาะกิจ แทนที่จะเป็นองค์กรของรัฐ ทำให้หนี้ที่กู้ยืมมานั้นไม่อยู่ในบัญชีงบดุลของประเทศนั้นๆแต่รัฐบาลจะต้องแบก ภาระการค้ำประกันหนี้ดังกล่าวและต้องชำระคืนหากทางด้านของ นิติบุคคลเฉพาะกิจนั้นไม่สามารถชำระหนี้นี่คือเทคนิคของการเลี่ยง นะ เลี่ยง เงิน เงินกู้ ใช่ไหม พอกู้โดยเทคนิคนี้ท่านผู้ฟังก็ไม่จำเป็นต้องมีการรายงานหนี้ไปยังธนาคารโลก คือใช้เทคนิคของการที่ให้ภาคนิติบุคคลเฉพาะกิจ มาดำเนินการแทน กู้แทน และนิติบุคคลเฉพาะกิจเหล่านั้นก็จำเป็นจะต้องที่ จะให้องค์กรของรัฐบาลหรือรัฐบาลค้ำประกันหนี้ ก็เป็นวิธีการที่เล่นแร่แปรธาตุ ครับเพื่อไม่ให้เกิดหนี้ที่อยู่ในระบบที่จะต้องมีการรายงานไปยังธนาคารโลก นะดังนั้น หนี้ดังกล่าวหรือวิธีการดังกล่าวของจีนนั้นได้ถูก ตีพิมพ์และก็เผยแพร่ พฤติกรรม ของการที่ไม่ปฏิบัติตาม ระเบียบขั้นตอนของกฎหมายและระเบียบของธนาคารโลก จึงกลายเป็นประเด็นที่ว่า จีนจึงถูกโจมตีพุ่งเป้าโจมตีว่าต้องการที่จะสร้างหนี้นอกระบบถ้าภาษาชาวบ้านเรียกนู่นหนี้นอกระบบ <laughs> และนอกจากนี้ท่านผู้ฟัง สี่สิบสอง ประเทศนะครับมีหนี้สาธารณะที่กู้ยืมมาจากจีนสูงถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ของประเทศ อาทิเช่นโครงการรถไฟจีนลาว นะครับมีมูลค่าถึง ห้าพันเก้าร้อย ล้านเหรียญสหรัฐ หรือเท่ากับหนึ่งในสาม จี ดี พี ของลาว ล้วนมาจากเงินที่เป็นหนี้ซ่อนเร้น ใช่ไหมหนี้ซ่อนเร้นหรือหนี้นอกระบบ <laughs> นะ และขณะที่ลาวนะครับมีหนี้ซ่อนเร้นนะครับหรือ hidden debt กับรัฐบาลจีนเกือบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี นะฮะ และนอกจากนี้นะฮะลาวเองก็ยังมีหนี้รัฐบาล นะครับหรือ sovereign debt อีกเนี่ย สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ มีโครงการร่วมทุนร่วมกับรัฐบาลจีน ยี่สิบ โครงการ นะครับส่วนไทยนั้นมีหนี้กับรัฐบาลจีนอยู่ที่ ศูนย์จุดสามเจ็ด ล้านเหรียญสหรัฐ ไม่เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี และมีโครงการร่วมทุนกับจีน สาม โครงการ อ่านี่คือข้อมูลที่น่าสนใจ รายงานของ เอ ไอ ดี Data และนอกจากนี้น่าสนใจท่านผู้ฟังครับ รายงานของ เอ ไอ ดี Data เองฮะ ยังมีการสำรวจ และมีข้อมูลที่น่าสนใจคือว่า เงินกู้ของรัฐบาลจีนนะครับมีอัตราดอกเบี้ยที่สูง และมีระยะเวลาชำระหนี้คืนสั้น โดยยกตัวอย่างว่า อัตราดอกเบี้ยเฉลี่ยที่จีนคิดกับปากีสถานสูงถึง สามจุดเจ็ดหก หกเปอร์เซ็นต์ และต้องชำระคืนภายใน สิบสามจุดสอง ปี และมีระยะเวลาผ่อนผันไม่คิดดอกเบี้ยผิดนัด ชำระหนี้ สี่จุดสาม ปี พูดง่ายๆก็คือว่า ประเทศไหนนะฮะ <laughs> ไม่มี ไม่มีความสามารถในการชำระหนี้ก็อาจจะมีมาตรการอย่างอื่นอย่างเช่น นะอย่างโคลัมเบีย นะก็โดนมาแล้ว นะฮะ เอาเข้าไปอย่างทางด้านของศรีลังกานะครับก็โดนแล้วนะครับขอ เมื่อชำระหนี้ไม่ได้ มาตรการที่สำคัญก็คือต้องมีการเข้าไปใช้สถานที่ นะฮะ แทนเรื่องของการชำระหนี้ ขณะที่เงินกู้จากประเทศสมาชิก องค์กรเพื่อความร่วมมือและพัฒนาทางเศรษฐกิจหรือ โอ อี ซี ดี อย่างเยอรมนีฝรั่งเศสญี่ปุ่นมีอัตราดอกเบี้ยแค่ หนึ่งจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ และมีระยะเวลาชำระหนี้คืนถึง ยี่สิบแปด ปี เมื่อเทียบเคียงดังกล่าวแล้วนะครับท่านผู้ฟัง จึงเห็นได้ว่าตัวเลขดังกล่าวนี้ยิ่งทำให้ประเทศรายได้ปานกลางและรายได้ต่ำ อย่างปากีสถาน นะครับ ยังมีเงินกู้จากจีน เนื่องจากการกู้เงินที่ผ่านนิติบุคคลเฉพาะกิจหรือกิจการร่วมค้า ภายใต้เงื่อนไขว่าหนี้จะไม่อยู่ในบัญชีงบดุลของประเทศ เป็นการเปิดทางให้รัฐบาลดำเนินโครงการ โครงสร้างพื้นฐานขนาดใหญ่โดยไม่มีข้อจำกัดด้านหนี้ นะประเด็นที่นี้ น่าสนใจ นะครับทางด้านของธนาคารโลก จึงมีการพุ่งเป้า ไปที่ทางด้านของประเทศจีนว่า จงใจ ที่จะ มีมาตรการเข้าไปยึดครองทรัพยากรธรรมชาติของประเทศที่มีความยากจนและก็รายได้ต่ำรายได้ปานกลาง เป็นการแฝงด้วยนัยยะเป็นการกระทำภายใต้ กรอบของการที่ช่วยเหลือ นะครับประเภท เหมือนนักบุญใจบาป อ้าวฉันให้ความช่วยเหลือแต่จริงๆแล้วถ้ามองให้ดีหรือคิดนัยยะไปถึงปัญหาของการ คิดอัตราดอกเบี้ย การเรียกคืน นะครับ ทางด้านของ หนี้ สั้นดอกเบี้ยแพงเรียกคืนสั้น หากเมื่อไปเทียบกับทางด้านของ กลุ่มนายทุนประเทศอื่น นะครับจะมีอัตราดอกเบี้ยที่ถูกกว่า นะและก็มีระยะเวลาการคืนหนี้นะฮะชำระหนี้คืนยาวนานมากกว่า ตรงนี้ท่านผู้ฟังนะครับจีนก็ถูกเป้าพุ่งเป้าโจมตีนะครับว่า มีนัยยะที่จะเข้าไป ควบคุม แทรกแซง การบริหารจัดการนะครับในระดับรัฐบาลในระดับเศรษฐกิจในระดับเรื่องของการจัดการทรัพยากรธรรมชาติของประเทศเหล่านั้น หลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะปฏิเสธโดยเฉพาะประเทศลาวเป็นอีกหนึ่งประเทศนะครับที่ได้รับผลกระทบจากเรื่องของหนี้ที่ภาษาชาวบ้านว่าหนี้นอกระบบ ไม่อยู่ในงบดุล และไม่ต้องรายงานทางด้านของธนาคารโลก นี่คือปัญหาที่เกิดขึ้นกับทางด้านของประเทศจีนที่ถูกตั้งข้อสังเกตนะครับว่าใช้กระบวนการทุกอย่างเพื่อให้ได้มาซึ่งการเป็นเงินครึ่งทางเศรษฐกิจโอเคนะฮะวิเคราะห์จากลึกคือผมดรชาลอช่วงหน้านะครับคลิปหน้ามาว่าเรื่องของรถไฟจีนลาวนะครับตอนนี้เป็นอะไรที่น่าชื่นอกตรมของพลเมืองชาวลาวครับในช่วงหน้า
ไอ้หนุ่มหน้ามน
คลิปหน้ามาว่ากันนะครับ
คนประโคนชัย น้ำใจงามน้ำไพเราะชมอด็อกเตอร์ชา ชาลอชา ด็อกเตอร์ชาลอชา ชาลอชา ด็อกเตอร์ชาลอชา เส้นทางชีวิต สองมือลิขิตมา ต่อสู้กับโชคชะตา สมญานามตามร่ำลือ เรื่องราวดีๆ ให้น้องพี่ได้ปรึกษา ทางด้านกฎหมายวิชา ใครอย่ามาเอาเปรียบเรา ชาลอชา ด็อกเตอร์ชาลอชา ชาลอชา ด็อกเตอร์ชาลอชา ไอ้หนุ่มหน้ามน คน อีสานใต้ ไม่เคยทอดทิ้งใคร จำชื่อผมไว้ด็อกเตอร์ชาลอ ชาลอชา ด็อกเตอร์ชาลอชา ชาลอชา ด็อกเตอร์ชาลอชา